ค่ะ บ้านสุขพัลลภรัตน์ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายในบ้านนะคะ ห้องฉันเพลจะอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องฉันเพลนะคะ
บ้านของโยมพี่น้อยนี่ก็จะอยู่ติดริมน้ำแม่กลองเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามรอยหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อกับท่านเจ้าคุณไปแล้วค่ะ นำไปแล้วค่ะ
เป็นป่าเลยอ่ะ
<laughs>
สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะ
ธรรมชาติบรรเลงเพลงเกี่ยวกับธรรมชาติด้วย
เดี๋ยวขอไปกราบท่านเจ้าคุณก่อนนะคะ
ชมต้นไม้ไงต้นไม้
ค่ะ
เขาเรียกกันต้นกระบอกแล้วมาเปลี่ยนชื่อเรียกว่าต้นพูนทรัพย์ในภายหลัง
โยมไม่รู้เลย
ต้นพูนทรัพย์ต้นนี้เนี่ยแสนท้วนๆพอดีครับ เดี๋ยวพาไปนำชมครับ แล้วก็มีต้นมั่งมีอีก2ต้น แล้วก็ต้นชุมแสงอีกต้นหนึ่งสวนก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ครับอยู่หน้าบ้านครับ นิดเดียวเองฮะ
วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกมีความปลื้มปิติและยินดีดีใจมากเลยค่ะที่พระลูกชายพระแจ๊บนะคะมารับวัคซีนชิโนฟาร์มเข็มแรกนะคะซึ่งเป็นการรับวัคซีนแล้วก็มีการเหมือนกับว่ามีบุญติดตามมานะคะก็คือหลวงพ่อเมตตาที่จะมากับพระลูกชายมาเยี่ยมชมบ้านนะคะแล้วก็มีโอกาสต้อนรับหลวงพ่อสามารถจากสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำพุหวายบ้านไร่อุทัยธานีค่ะซึ่งท่านเมตตามาก แล้วก็มีพาพี่เนนแล้วก็มีผู้ติดตามมา3ท่านนะคะ ในการมารับวัคซีนของพระลูกชายแล้วก็ โยมแม่ก็ได้มีการนิมนต์หลวงพ่อท่านเจ้าคุณจากวัดพระนอนจักรี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะแล้วก็มีพระภิกษุณีนะคะซึ่งเมตตาหลวงพี่มะเหมี่ยวอะค่ะ เมตตาโยมมีการมาเยี่ยมชมโยมถึงที่บ้านนะคะเปิดโอกาสให้โยมได้มีโอกาสได้ทำบุญในครั้งนี้แล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านซึ่งมาร่วมทำอาหารถวายพระ ทั้งฉันเช้าแล้วก็เพลค่ะ รู้สึกปลื้มปิติยินดีครั้งนี้มากค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะตกบกพร่องยังไงก็ขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยค่ะสาธุค่ะ
วันนี้นะคะ หลวงพ่อเจ้าคุณท่านก็เมตตาไต่ถามความเป็นอยู่ของพระแจ๊บด้วยนะคะ ซึ่งท่านให้การอุปสมบทที่วัดพระนอนจักรีวรวิหาร และก็ได้ส่งไปจำพรรษาที่สวนธรรมหลวงพ่อสดถ้ำพุหวาย ซึ่งได้ฝากไว้ให้หลวงพ่อสามารถเป็นผู้ดูแลค่ะ
เป็นไงรู้สึกเป็นไงรู้สึก
ได้ ครับอยู่ปกติแค่ว่าก็เหมือนที่หลวงพ่อบอกก็ดูอารมณ์ดู ความคิดตัวเองนั่นแหละครับ
ตื่นกี่โมงตื่นกี่โมงปกติ
ตื่น ทำวัดตี 4:30ครับตื่นมาประมาณตี 3:40ตี 3:50
โอ้ดีตีสอง
ครับ
ตื่นมาทำอะไรตื่นเริ่มตื่นทำไงเริ่มตื่นเลย
ตื่นมายังไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรครับหลวงพ่อปรับตัวอยู่ตื่นมาก็ จะกระวทำเรื่องส่วนตัวทำอะไรไปนะครับยังจัดการเวลาไม่ครับ
มันจะสมมติเราเริ่มตื่นขึ้นมาปั๊บ
อ๋อ
ครั้งแรกรู้สึกตัวทำไงรู้สึกตัวไง
รู้สึกตัว
สังเกตไหม สังเกต
สังเกตแล้วก็กระวนกระวายครับหลวงพ่อกระวนกระวายที่นี้คือรีบ
ไม่ต้องรีบนะไอ้รีบไม่จะไปปล่อยมัน คือเราอย่าไปกังวลว่าทำวัดทันไม่ทันตื่นปั๊บตั้งสติก่อนเลยว่านะตั้งสติใหม่พระเจ้าสอนว่า พอตื่นเช้ามาเนี่ย เรามองตัวเราก่อน มองตัวเราเฉย ทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งให้อย่าปล่อยใจไปคิดเรื่องอื่น
หลวงพ่อเจ้าคุณท่านสอนให้มีสติรู้สึกตัวตั้งแต่ลืมตาตื่น เพราะการฝึกสติในชีวิตประจำวันทำได้ตั้งแต่ตื่นนอน เมื่อรู้สึกตัวตื่นก็ให้ดูกายว่าอยู่ในลักษณะอย่างไร ให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ทำอะไรไม่ต้องรีบทำ ทำช้าๆ เพื่อเน้นการฝึกสติ การพับผ้า เก็บที่นอน การเข้าห้องน้ำ การนุ่งห่มผ้า ไม่ต้องรีบทำเพื่อจะไปทำอย่างอื่น เพราะการรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานั้น เป็นงานที่สำคัญที่สุดของผู้ปฏิบัติธรรม แล้ววันนี้นะคะ โยมพี่น้อยก็ได้พาชมบ้านสุพัลลภรัตน์ที่จัดไว้อย่างสวยงาม ทุกมุมของตัวบ้านเป็นประโยชน์ใช้สอยอย่างลงตัวทีเดียวค่ะ
แจงนั่งทำอะไรลูก
ทำการบ้านค่ะ
ทำการบ้านค่ะ
เรียนออนไลน์ค่ะ
<laughs> อ๋อเรียนออนไลน์เหรอคะ
เขาเข้าเช็คชื่อแล้วก็สอบตัวต่อตัว
ตอนนี้สอบอยู่เหรอ
อ๋อผ่านเลขที่หนูไปแล้วค่ะ
หนูสอบไปเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้สอบเขาทำยังไงกันน่ะแล้วก็คือ
ก็ เข้า Google Meet แล้วก็ตามเลขที่ค่ะ ก็เข้าไว้แล้วก็ดูชื่อว่าถึงเลขที่เราหรือยัง
เราก็พิมพ์ตอบเหรอคะลูกหรือว่าพูดตอบ
เห็นหน้าพูดตอบ
เห็นไหมพูดตอบ นี่ก็คือการสอบแล้ว
หรือไม่ก็บางวิชาก็จะแชร์ลิงก์ข้อสอบมาให้แล้วก็ให้ทำ
ดีเนาะสมัยนี้เนี่ย วิวัฒนาการกว้างไกลเด็กๆอยู่บ้านก็เรียนได้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับความตั้งใจของน้องแจงด้วยใช่ไหมคะลูก ว่า ชอบไหมชอบแบบนี้ไหม ไม่ชอบชอบไปโรงเรียนมากกว่าเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อนเนอะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เป็นห้องคาราโอเกะนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครใช้แล้วค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นห้องทำสมาธิของโยมพี่น้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
โยมพี่คะตุ๊กตาหมีสีชมพูนี่ของใครนะคะอย่าบอกว่าเป็นของหลวงพี่แจ๊บนะคะ ไม่ใช่
ใช่ซะเมื่อไหร่คะ ของน้องสาวค่ะ น้องสาวหลวงพี่แจ๊บของน้องแจนค่ะ ได้มาวันเกิดค่ะน้องหมี
รับชมบรรยากาศภายในและภายนอกบ้านสุขพัลลภรัตน์กันอย่างอิ่มเอมพอสมควรแล้วนะคะ หลวงพี่มะเหมี่ยวยังมีตอนต่อไปให้ทุกท่านได้รับชม ซึ่งจะเป็นบรรยากาศการเตรียมอาหารถวายเพลที่เจ้าของบ้านและญาติธรรมช่วยกันปรุงอย่างแข็งขันและสุดฝีมือ พบกับความอร่อยกันได้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้หลวงพี่มะเหมี่ยวต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันอีกนะคะ